วันนี้เป็นวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นเชื้อราเขียว หรือว่าเชื้อราที่เราใช้ในการควบคุมโรค ไฟทอปธอร่าซึ่งมันเกิดขึ้นกับต้นทุเรียนในช่วง กลางฤดูฝนเป็นต้นมา มาถึงขณะนี้ถือว่าเป็นปลายฤดูฝนแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันจะ ยังคงอยู่ในดินในต้นในใบของทุเรียนนั่นก็คือเรื่องของเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีในการป้องกันได้โดยการที่เราจะใช้ราเขียวสำหรับราเขียวนี้ถือว่าเป็นราปฏิปักษ์ที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อรา ไฟทอปธอร่าต่างๆที่มันอยู่ตามดินตามต้นตามกิ่งตามใบนั่นเอง วิธีการใช้สำหรับราเขียวนะครับเราก็จะทำการเพาะเสร็จแล้วได้สีเขียวๆอย่างนี้เราก็จะเอาไปละลายน้ำเมื่อเราละลายน้ำเสร็จเราก็เอาน้ำนั่นแหละไปทำการพ่นใส่ตามใบตามกิ่งตามต้นแล้วก็ตามโคนต้นแล้วก็ทั่วพื้นดิน เมื่อเราพ่นไปแล้วเชื้อรานี้เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาจะทำการ เจริญเติบโต ขยายสปอร์ของเขาในการครอบครองพื้นดินและก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราไฟท็อปนั่นเอง วิธีการที่สองก็คือถ้าหากว่าเราเอาไปละลายน้ำเสร็จแล้ว เหลือกากของมันเราก็เอามาโรยใส่ตามโคนต้นหรือหว่านไปให้ทั่วเลยนะครับ นั่นคือคือการใช้ราเขียวสองวิธีส่วน วิธีหนึ่งที่เราจะไม่เอามาละลายก็ได้แต่ว่าเราเอาไปหว่านเลยหว่านแล้วก็ใส่ตามโคนต้นเมื่อเราใส่ตามโคนต้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเชื้อเหล่านี้เขาจะขยายสปอร์ ขยายจำนวนประชากรของเขาให้เต็มพื้นดินแล้วเขาก็จะสถิตอยู่ในพื้นดิน นี่คือข้อดีของชีวพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ซึ่ง โอกาสที่มันอยู่ในช่วงปลายฤดูฝนเข้าสู่ต้นฤดูหนาวเนี่ยถ้าหากว่าต้นทุเรียนใดนะครับที่มีลักษณะการถูกเชื้อไฟท็อปทำลายระบบรากมันจะทำให้ใบเหลือง ถ้าใบเหลืองเสร็จแล้วการเจริญเติบโตของเขาจะชะงักแต่ถ้าหากว่าเราสังเกตดูแล้วใบทุเรียนของเรายังเป็นสีเขียวณวันนี้นะตุลาคมเนี่ยใบยังเป็นสีเขียวมีมันแวววาวนะครับถือว่าสภาพต้นนั้นน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของระบบรากแต่ว่าเราก็ไม่ประมาท ในเมื่อเราไม่ประมาทเราก็ใช้พวกชีวพันธุ์เหล่านี้นะครับในการที่จะ เอาพ่นเอารดเอาราดเอาหว่านใส่ตามพื้นดินนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับอายุเข้าปีที่เจ็ดแล้วปีที่แล้วนี่ให้ผลผลิตมาไม่มาก เนื่องจากว่าความความพร้อมยังไม่ไม่ถึงเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปีนี้เราคาดหวังเต็มที่ในการที่จะให้ทุเรียนต้นนี้ออกดอกในฤดูหนาวที่จะมาถึง แต่ว่าการที่เราจะทำให้ทุเรียนออกดอกนั้น อันดับแรกเราจะต้องเอาระบบรากให้อยู่ นั่นก็คือเราใช้พวกนี้หรือตัวอื่นๆก็ได้ เพื่อให้รากเขาไม่เสียหาย เมื่อรากเขาไม่เสียหาย รากเขาก็จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำดูดธาตุอาหารขึ้นไปอีกสามเดือนข้างหน้ามาลุ้นดอกกัน โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ